สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์นะคะ จะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ในช่วงนี้นะคะจะมีเกณฑ์ขยับดีในเรื่องของการเงินการทอง จะมีโอกาสดีๆเรื่องเงินเข้ามา จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ และคิวนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั่นเองค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าทำไมในช่วงนี้คุณถึงจะมีเกณฑ์ขยับดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ขยับดีไม่แค่เรื่องการเงินนะ แต่เป็นเรื่องการงานด้วยค่ะ เพราะดาวพระพุธดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณนะคะ ได้โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในช่วงนี้เลยนะ ดาวพระพุธนอกจากจะเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณด้วยค่ะ งานของชาวลัคนาราศีกันย์จะมีความก้าวหน้าจะมีความเติบโตมากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศคุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะมีโอกาสได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญ ให้ทำโปรเจกต์ที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มีคนเห็นถึงความสามารถ มีคนเห็นถึงศักยภาพในตัวคุณนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยจริงๆ พองานขยับดีแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสต่างๆก็จะมีเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูค่ะ และสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ มีกิจการเป็นของตัวเอง การค้าการขายเริ่มคล่องตัว ดาวพระพุธนะคะ ลักษณะของดาวยังเป็นตัวแทนของการพูดการเจรจา เป็นตัวแทนของปาก เป็นตัวแทนของเอกสารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการค้าการขายที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จะมีความคล่องตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นตัวดึงดูดเงินดึงดูดทองเข้ามาที่ตัวคุณนั่นเองค่ะ และดาวพระศุกร์นะคะ ก็กำลังจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ถ้าคุณมีความตั้งอกตั้งใจจริงในการทำงาน เงินทองไม่หนีออกไปจากคุณอย่างแน่นอนค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีกันย์เกณฑ์ต่างๆนานา การทำมุมของดวงดาวเอ่ยเกณฑ์เอ่ยนะคะหรือว่าตำแหน่งของดวงดาวเอ่ยได้ตำแหน่งที่ลงตัวลงล็อกมากๆเลยค่ะจะเป็นตัวสนับสนุนหนุนนำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เกิดโชคเกิดลาภมีความเฮงมีความปังในเรื่องของการงานและการเงินแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ทำอะไรเลยนอนรออยู่ที่บ้านแบบนั้นไม่ได้เลยนะคะคุณจะต้องมีการลงมือทำและทำอย่างตั้งใจด้วยค่ะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้าอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ